สวัสดีค่ะ น้องใบปอค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ แม่เกดกับน้องใบปอก็มีเกมสนุกๆมาให้น้องใบปอเล่นอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือเกม ปิดตาทายเครื่องดื่มนะค่ะ
เครื่องดื ม
ถ้าทายผิดก็จะโดน
ลา
ราดหัวนะคะ
ถ้าทายถูกจะได้กิน
ใช่แล้วนะคะ ถ้าน้องใบปอทายผิดนะคะ น้องใบปอจะโดนน้ำราดหัวเลยนะคะ
ค่ะ
เครื่องดื่มของเรามีทั้งหมดแปดอย่างด้วยกันนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือนี่เลย
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวรสส้ม นมเปรี้ยวรสสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี
่
นมโรงเรียน
น้ำแอปเปิ้ลค่ะ อันนี้
น้ำมะเขือเทศ
น้ำมะเขือเทศ
น้ำส้ม น้ำเฉาก๊วย น้ำลิ้นจี่ มีแต่น้ำน้ำน้ำเลย
อันนี้ อันนี้เป็นน้ำองุ่นค่ะ ไม่ใช่น้ำลิ้นจี่ แค่นี้น้องใบปอก็ตอบไม่ถูกแล้วนะคะ
อืม
เดี๋ยวน้องใบปอปิดตาแล้วจะทายถูกหรือเปล่านะ
ปิดตาเล
จะได้กินหรือจะได้ราดนะ
ย ค่ะ
ก่อนอื่นมาปิดตากันก่อนเลยค่ะ
เพราะเราต้องได้กิน
โอเค น้องใบปอก็ปิดตาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้กี่นิ้วคะ
หนึ่งนิ้ว
อ่ะทำไมตอบถูก อันนี้กี่นิ้วคะ
สองนิ้ว
ผิดค่ะ อันนี้กี่นิ้วคะ
ห้านิ้ว
ผิดค่ะ
หกนิ้ว
โอเค งั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ
ค่ะ
ทำหน้าตรงๆค่ะลูก ทำหน้าตรงๆ
แม่เอาน้ำมะเขือเทศอันสุดท้ายนะ
น้ำอะไรนะคะ น้ำอันอันแรกเลยนะคะ ที่แม่นะคะ จะให้น้องใบปอดื่มนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าน้องจะทายถูกหรือเปล่า นี่นะคะ
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวรสอะไรคะ
รสส้ม
ถูกต้องค่ะ เย้ นี่เลยนะคะ น้องใบปอทายถูกเลยนะคะ ข้อแรก ต่อไปเรามาทายข้อที่สองกันนะคะ ปิดตาให้สนิทเลยค่ะ ต่อไปนะคะ แม่จะให้น้องใบปอทายรสนี้นะคะ
นมโรงเรียน
ถูกต้องค่ะ ผ่านไปแล้วสองข้อนะคะ ปิดตาไว้ค่ะ ปิดตา ต่อไปเรามาชิมรสที่สามกันเลยนะคะ รสที่สามนั่นก็คือรสนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ
น้ำมะเขือเทศ
ถูกต้องค่ะ <laughs> ผ่านไปแล้วสามน้ำนะคะ น้องใบปอทายถูกหมดเลยทั้งสาม ต่อไป เอาน้ำอะไรดีนะ เอาน้ำนี้ละกันนะคะ นี่เลยนะคะ อ่ะ น้องใบปอยกหน้าขึ้นมาค่ะลูก <laughs>
น้ำองุ่น
น้ำองุ่นถูกต้องค่ะ หูยังไม่ผิดสักข้อเลยนะคะ ต่อไปให้น้องใบปอ ทายรส ทายรสนี้แล้วกันนะคะ นี่เลยค่ะ น้ำอะไรคะ
น้ำส้มแบบนม
น้ำอะไรนะคะ
น้ำส้ม
น้ำส้มอะไรนะคะ
น้ำส้มแบบคล้ายๆเป็นกล่องนมอ่ะ
น้ำส้มเป็นรสนมเหรอคะ
เปล่า แค่บอกว่า มันเป็นนมรสส้มแต่กล่องมันจะคล้ายๆของแอปเปิ้ล มันจะเป็นกล่อง
เป็นกล่องสี่เหลี่ยมหรือเป็นกล่องกลมๆคะ
สี่เหลี่ยม
ถูกต้องค่ะ น้องใบปอทายถูกหมดเลยนะคะที่ผ่านมา เหลืออยู่อีกสามชนิดนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าน้องใบปอจะทายถูกหรือเปล่า
อ่า
ต่อไปนะคะ แม่เกดนะคะ ก็จะให้น้องใบปอทายรสนี้ค่ะ
น้ำสตรอเบอรี่
ถูกต้องนะคะ อ่ะกินต่อเลย ต่อไปเรามาชิมน้ำรสต่อไปกันเลยนะคะ นี่นะคะ แม่จะให้น้องชิมน้ำตัวนี้นะคะ นี่เลย
น้ำเฉาก๊วย
น้ำอะไรนะคะ
น้ำเฉาก๊วย
ผิดค่ะ
เนี่ยน้ำมะเขือเทศ
<laughs> น้ำมะเขือเทศก็ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้คือน้ำแอปเปิ้ลค่ะ น้องใบปอจะต้องโดนน้ำแอปเปิ้ลราดหัวแล้วนะคะ โอเค น้องใบปอทายน้ำผิดนะคะ น้องใบปอจะต้องโดนราดหัวนะคะ พร้อมหรือยังคะ
พอแล้วค่ะ
ราดไปเลยค่ะ <laughs> ราดไปอีกค่ะ ราดไปอีก เอาอีกค่ะ เอาเยอะๆเลย <laughs> เป็นยังไงคะ <laughs>
เปียกหมดเลยอะ
เปียกหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อนะคะอ่ะน้องใบปอปิดตาค่ะ อ่ะเอาผ้าไปปิดตาเลยค่ะลูก เรามาเล่นกันต่อนะคะ ต่อไปนะคะ แม่จะให้น้องใบปอทาย ทายรสนี้นะคะ อะไรคะ
รสส้ม
อะไรรสส้ม
นมส้มเอ้ย นมรสส้ม
นมเปรี้ยวรสส้มนะคะ ถูกต้องค่ะ <laughs> ปิดตาไหมค่ะ ยังไม่หมด ยังไม่หมดนะคะ
ยังไม่ได้น้ำเฉาก๊วยเลยค่ะ
<laughs> โอเค น้ำสุดท้ายนะคะ น้องใบปออยากทาย ทั้งๆที่รู้แล้วแหละว่าเป็นน้ำอะไรไหนไหน หน้าอยู่ไหนเนี่ย น้ำอะไรคะ
เฉาก๊วย
ถูกต้องนะคะ โอเค ผ่านไปแล้วนะคะ กับเกม
สนุกสนุก
สนุกสนุกของน้องใบปอนะคะ ทายผิดโดนราดหัวนะคะ
หนึ่งรอบ
น้องใบปอก็ทายผิดไปหนึ่งอย่างนะคะ โดนราดไปหนึ่งอย่าง สนุกไหมคะ สนุกนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ แม่เกดกับน้องใบปอ
ก็ต้องขอลาไปก่อนกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ love love